ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกันกับนาน่า labhoon TFEX ค่ะ และนี่เป็นเอ่อวิดีโอแนะนำคอร์สเรียน TFEX หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ อ่ามาคอร์สนี้มีอะไรบ้าง คอร์สนี้จะแบ่งเป็น เก้า ตอน สอนสด เจ็ด ชั่วโมง สอนสดคือนั่งเรียนตัวต่อตัวนะคะ กลุ่มเล็กคือไม่เกิน ห้า คน สอนตั้งแต่ สิบ โมงเช้าถึง ห้า โมงเย็นเนาะ เอ่อ เนื่องจากว่าแต่ละรอบอะค่ะ ผู้เรียนจะ อืมไม่ไม่ไม่เหมือนกันบางรอบเร็วบางรอบ บางรอบเคลื่อนที่ได้เร็วในในบางจุด บางรอบเคลื่อนที่ได้ช้าในบางจุดเนาะฉะนั้นในเจ็ดชั่วโมงเนี้ยค่ะแบบมันจะมีช่วงเวลาที่เราแบ่ง ให้ พักทานทานข้าวกลางวันบางครั้งพักสามสิบนาที บางครั้งพักสี่สิบห้านาทีแล้วแต่เวลาที่สอนนะคะ ในเก้าตอนเนี้ยแบ่งเป็นอะไรบ้างอืม คือเอ่อเราจะสอนจากง่ายๆเลยว่า สัญญาซื้อขายล่วงหน้าว่าอย่างแรกเลยตลาด TFEX คืออะไรทุกคนรู้จักตลาดหุ้นทุกคนคุ้นเคยแต่ตลาดตลาดซื้อขาย ตลาดซื้อขายสัญญาล่วงหน้ามันคืออะไร และไอ้สัญญาล่วงหน้าหรือว่า future contract เนี่ยที่เรียกกันเนี่ยมันคืออะไร เนาะ อันนี้จะอยู่ตอนที่หนึ่งแล้วเพื่อการเริ่มซื้อขายสัญญาพวกนี้ให้ได้อะค่ะต้องทำยังไงนี่คือตอนที่สองคือมันต้องวางหลักประกันอ่าพอตอนที่สาม หลายๆคนจะได้ยินว่า ทำ เอ็ม เอ็ม ไอ้ เอ็ม เอ็ม ที่เขาพูดกันอะมันคืออะไร คือเนื่องจากสัญญาพวกนี้ค่ะ สมมุติว่ามูลค่ามันหนึ่งร้อยบาท เราวางเงินสิบบาท แล้วเราสามารถซื้อขายของที่มูลค่าเสมือนหนึ่งร้อยบาทได้เลยอะ แปลว่า เอ่อมันมีความเสี่ยงอยู่ มันเขาเรียกอะไรดีล่ะ มันเป็นของที่มีอัตราทดเนาะอืม ถ้าเรากำไรก็ดีไป แต่ทำยังไงให้ในกรณีที่เราเกิดขาดทุนน่ะ เราจำกัด ขาดทุนให้มันอยู่ในระยะที่เรารับได้ อันนี้คือตอนที่สามอืม ตอนที่สี่ก็คือ หลังจากเริ่มเข้าใจและ โอเคลองวางแผนควบคุมความเสี่ยงนู่นนี่นั่นไปละ ถ้าเทรดไปเรื่อยๆอะค่ะ ต้องมาแล้วเรามาต้องมาวัดผลงานว่าเออเราทำได้ดีขนาดไหนเนี่ย มันมีวิธีไหนใช้วัดได้บ้าง เราเลือกวิธีง่ายที่สุดมานะ ก็คือเราจะให้ ไอเดียการวัดเนี่ยด้วยการวัด equity curve เดี๋ยวเราจะสอนว่ามันคืออะไรเนาะ ห้า การส่งคำสั่งซื้อขายเปิดปิดสถานะ อันนี้เราทำไว้ให้อยู่ใน ชุดเอกสารประกอบการเรียนนะคะ แต่ว่าส่วนนี้เราจะให้กลับไปอ่านเองเนาะ เพราะว่าถ้าสอนอะมันจะเสียเวลามาก แล้วมันเป็นสิ่งที่ กลับไปค่อยๆนั่งอ่านเองจะมีประโยชน์กว่า พอมาตอนที่ หก คือต้องเข้าใจก่อนว่าในตลาด TFEX มีสินค้าที่สามารถซื้อขายได้ด้วยสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเนี่ยอยู่ สิบสอง หมวด อ่า สิบสอง หมวดนั้นเนี่ยตัวที่เด่นที่สุดอะก็คือตัวดัชนีเซ็ตห้าสิบ แต่นอกจากดัชนีเซ็ตห้าสิบอะค่ะ ซึ่งซึ่งเราสอนนะเป็นหลัก เราสามารถซื้อขาย Future Contract บนหุ้นรายตัวได้ อันนี้คือ หก กับ เจ็ด คือ Single Stock Future แล้วก็ Block Trade เราสอนด้วยว่าดัชนีเซ็ตห้าสิบ ใช้ Future Contract ซื้อขายยังไง ถ้าเป็นหุ้นรายตัวใช้ Future Contract ซื้อขายยังไง อ่า คราวนี้ตอนที่ แปด ตอนที่ เก้า เนี่ย เราเปลี่ยนสินค้าจากดัชนีเซ็ตห้าสิบ จากหุ้นรายตัวมาเป็นทองคำ นั่นคือบทที่ แปด ตอนที่ เก้า ก็คือ แล้วอัตราแลกเปลี่ยนล่ะระหว่างไทยบาทกับ ยู เอส ดี ยู เอส ดอลลาร์เราทำอะไรได้บ้าง อ่า อย่าง เอ่อเรามีที่บ้านเรามีบริษัทเนาะ แล้วก็เรามีรายรับมาจากต่างประเทศ ฉะนั้นไม่ใช่ทุกบริษัทที่จะสามารถซื้อ forward contract ที่แบบ เออ มีเงินพอที่จะพอสำหรับซื้อ forward contract หนึ่งสัญญาไซส์ที่ซื้อขายกันในธนาคารได้เนาะสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี สามารถสนใจตอนที่ เก้า ได้เป็นพิเศษนะคะ นั่นคือสิ่งที่เราทำอยู่กับอีกอัน ไม่ต้องไม่ต้องไปซับซ้อนถึงตรงนั้นเลยค่ะ เราชาวคณะที่ชอบท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยค่ะ อืม เราทุกคนต้องแลกเงินนึกออกไหม ไม่ใช่ทุกที่จะรับไทยบาทอ่ะ อืม แล้วเอ๊ะ ตอนที่เราจะไปเที่ยว เออ อัตราแลกเปลี่ยนช่วงนั้นไทยบาทลำบากเหลือเกินนู่นนี่นั่น แต่เราเตรียมตัวไปเที่ยวก่อนหน้านั้นแล้วไง เอ๊ะ เราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้างนะ น่ะ ไอเดียทั้งหมดเนี้ยค่ะ อยู่ตอนที่เก้าและนี่คือสารบัญของ TFEX หนึ่งศูนย์หนึ่ง คือในคอร์สสอนอะไรบ้าง เก้า ตอน เจ็ด ชั่วโมงถือว่าแน่นมากนะคะ แล้วคราวนี้พอคุณเข้าใจตัวสินค้าที่ซื้อขายอยู่ในตลาด TFEX เข้าใจในตลเข้าใจเข้าใจโครงสร้างของตลาด TFEX แล้วเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่มันจะดีมากก็คือ คนที่พอเข้าใจแล้วเริ่มเทรดได้ค่ะ ต้องเป็นคนที่มีความรู้เรื่องกราฟมาแล้วหน่อยนึง คืออย่างน้อยอ่ะคุณเข้าใจจุดเปิดปิดสถานะจุดตัดขาดทุนเนาะพอจะหาสามจุดนี้ได้ด้วยตัวเองบ้าง ถ้าสังเกตเวลาเราประกาศคอร์สสอนทุกรอบรอบแบบเดือนละครั้งอ่ะเราจะเอา ที เอ หนึ่งศูนย์หนึ่งขึ้นหน้าก่อน อืมส่วนมากคนที่เรียน ที เอ เราจะแนะนำว่าถ้าไม่รู้อะไรเลยอะค่ะ ให้เรียน ที เอ หนึ่งศูนย์หนึ่งก่อน พอเริ่มรู้เรื่องเริ่มคลำทางได้ก่อนเนี่ย มาเรียน TFEX ต่อ พอคุณเข้าใจตัวสินค้าเข้าใจการจัดการความเสี่ยง ต่างๆแล้วอะ อ่ะ คุณก็จะพอจะเริ่มหัดเทรดเองได้ เพราะว่าเรียนครบเจ็ดชั่วโมงปุ๊บไม่ได้แปลว่าคุณจะเทรดคล่องไม่ เช่นเดียวกันกับ ที เอ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หลังจากนี้มันต้องฝึก แล้วเราจะเอาคนที่เรียนคนที่เรียนนะคะมารวมกันอยู่ในห้องนักเรียนนะคะ แล้วเราจะให้การบ้านไปเรื่อยๆ แล้วถ้าคุณอยากฝึกคุณตอบ แล้วเดี๋ยวเราจะเป็นคนตรวจว่า เออ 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 ตรงเนี้ยมองถูกนะเฮ้ยตรงนี้เสริมอันนี้หน่อยดีไหม หรือว่าลองไปดูตรงนี้สิสิ่งเนี้ยเขาเรียกอะไร จังหวะอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรเนาะลองดู ถ้าคุณไม่ฝึก คุณก็เทรดไม่เป็น ไม่เก่งขึ้นหรือใดๆทั้งนั้นนะ คือเจ็ดชั่วโมงไม่ได้ทำให้คุณเทรดเป็นได้ในชั่วแบบเจ็ดชั่วโมงปุ๊บโอเคฉันสบายแล้วเจ็ดชั่วโมงคือการเริ่มต้นแล้วหลังจากนั้นน่ะคือการฝึกในห้องอะค่ะ โดยที่เอาความรู้ที่เรียนในเจ็ดชั่วโมงเนี่ยมาใช้แล้วเราอะก็คือจะอยู่กับคุณไปได้เรื่อยๆจนถึงวันหนึ่งคุณบอกว่าแบบครูคะรู้เรื่องแล้วค่ะ ขอไม่อยู่ในห้องแล้วนะโอเคถ้าอย่างนั้นน่ะเราโอเค โอเค ขอบคุณที่สนใจนะคะ แล้วหวังว่าจะเจอกันใน คอร์สตอนเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ